ตรงนี้ก็คือทางเข้านะฮะเป็นทางเข้าของ ในการไปล่องทะเลสาบ ที่ จางเจียเจี้ย เดี๋ยวเราก็จะต้องผ่านประตูตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ตรงปากทางเข้าก็จะมีร้านขายของฝาก นะครับ นี่ก็คือเป็นร้านของฝากแล้วก็นี่ก็คือรถของนักท่องเที่ยวที่ เดินทางมาเที่ยว ทะเลสาบเป่าเฟิงหู
ยอดเยี่ยมเลยสวยมากค่ะ
เลยนะครับ
ค่ะ ใครไม่เคยได้มาขอเชิญเลยนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิต
<laughs> นี่ก็คือทางเข้า ทะเลสาบเป่าเฟิงหู ซึ่งเมื่อผ่านประตูมาเราก็จะ มาเจอกับ สายน้ำตรงนี้เลยครับ ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวอากาศจะเย็น อันนี้ก็คือน้ำตกสวยครับค่อนข้างสวย นี่ก็คือทางเดินขึ้น ไปทะเลสาบเป่าเฟิงหู นะครับก็มีที่พักจำลองเล็กๆน่ารักฮะ เดี๋ยวเราเดินทางทำทางเส้นนี้ไปนะครับอีกสักพักหนึ่งก็จะถึง นะครับหลังจากเดินมา สัก200 เมตรนะครับ ก็จะมาถึงบันไดทางขึ้นบันไดเลี้ยว ขึ้นไปบนภูเขานะครับบันไดเส้นนี้ก็ทั้งหมดก็154ขั้นนะครับ หลังจากเดินบันไดมานะครับก็คือต้องเดินขึ้นเรื่อยๆนะ154ขั้นก็ถึงทะเลสาบกลางภูเขานี่ครับทะเลสาบเป่าเฟิงหู เดี๋ยวเราก็จะได้ไปนั่งเรือล่องชมบรรยากาศของทะเลสาบ ด้วยกัน อันนี้ก็คือทะเลสาบเป่าเฟิงหู นะครับตอนนี้ก็ เราเตรียมมาลงเรือกัน นี่นะครับเดี๋ยวลงเรือมา ล่องทะเลสาบที่นี่กัน
ตรงนี้แหละ เจ้าส่วนไหนบอก ต้องชมว่าไงนะ
เอาใหม่นะครับหนึ่งสองสาม ตอนนี้จะมีปลานะครับนะมีปลาเยอะมาก อย่างมากปลานี่ ของป่า ขายแพงมากนะสมัยก่อนโลละ1,000 กว่าเหรียญนะ ตอนนี้เพราะว่ารัฐบาลของประเทศจีนน่ะเขาอนุรักษ์ไว้ครับเพราะมันมีน้อยในประเทศในทั่วโลกน้อยแล้วก็อนุรักษ์ไว้ถ้าใครกินเนี่ยเราจับไปนะ กินปลาวาวานะ ว่า ตัวต้องเคยเห็นต้องกินก่อน นะครับนะโอเค หนึ่ง สองสาม นะครับนะโอเค หนึ่ง สองสาม
那两妹妹谁？
อย่าเปลี่ยนกันนะ11กับ12โอเค
ถ่ายหมู่ที่นี่นะครับ